สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเวทีครับ แบบบ่ค่อยด่วนปานใด แต่ก็ส่งได้ครับ มันลมแฮงครับ เที่ยวขึ้นแล้วก็เที่ยวหยุดเอาครับ ตอนใดลมบาดแฮงมากะหยุด เขาว่าบ่าย 3 ลมเบิดว่าซั่น รอเบิ่ง แต่ตอนนี้จอก็บ่ทันได้ บ่กล้าลงครับ ถ้าเฮาลงจอแบบขนาดปกติของเฮาเลยเนี่ย ตามสเปคที่เฮาลงมาซุมื้อนี่ เวทีเอาบ่อยู่แท้ครับ คันลมแฮงขนาดนี้ มันแฮงเกินรับได้ไหม ตอนเฮาไปลุยพายุฝนแท้ๆ มันก็มาวูบเดียวเนาะ มาค่อยๆ มา มันก็บ่แฮงพอปานนี้เนาะ อันนี้ถือว่า โอ้ แฮงคักอีหลีครับ ย่างยังเซเนาะ ลมพัดอะ พัดมาหาเว้ๆๆๆ มา บ่น่าตั้งได้อยู่ เอารถเฮ็ดเป็นแนวกันลมครับ ถามว่าซอยได้ ซอยได้ในระดับหนึ่ง ตอนตั้งนั่งร้านสี่ชั้นน่ะ ได้อยู่ครับ พอขึ้นชั้น 6 ชั้น 7 กะ มันก็ ถ้ามันปล่อยโล่งไปเลย มันก็สิเลวร้ายกว่านั้นอยู่ครับ แต่ก็ถือว่าก็เฮ็ดงานได้ครับ แต่ตอนนี้ก็ยึดไว้หมดแล้วครับ ทั้งเหล็ก ทั้งเชือก ทั้งสเตย์ อุปกรณ์ป้องกันนี่คือเรียบร้อยหมดแล้ว โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน ฮะ
มั่นใจบ่ มั่นใจในกูว่าฝีมือของบ่
ให้ใส่ได้แต่ทัด ห้ามใส่ฉาก <laughs> มั่นใจอยู่แต่ทัด
บ่ใช่ฉากไปแล้ว ต้องใส่เลย
จอใส่ข้างละสามแผ่น <laughs>
เฮ็ดจังซี่บ่ได้ติอ้าย อ้ายเฮ็ดจังซี่บ่ได้บ่ แบบป้ายผู้แทนเขาหาเสียง จ่อ
เออ จ่อฮู เออ
แต่บ่ครบอะนะ ก็เฮ็ดซองลมไว้อยู่นะ มันระบายลมออกกันนะ
เอิ้นป๋ามาแต่เว็นดู มาพิจารณาดู มันจังได๋น่ะ
ป๋ายุทธอะ
ป๋านาดละ
ป๋ายุทธก็ถ่าป๋ายุทธอยู่เดี๋ยวนี้ ลาวบ่ทันว่าจังได๋อยู่เดี๋ยวนี้
มันขึ้นบ่ได้เด้ ขึ้นลงแท้ แต่เพิ่นว่าบ่าย 3 อะ ลมอีเซา แต่อ้ายบ่ทันได้เบิ่งในแอป เห็นแต่บักเต้มันว่า แต่ถ้าได้เบิ่งในโทรศัพท์เจ้าของนี่มั่นใจอยู่ แต่ตอนเนี้ยขึ้นทัดได้ ลงฟอหน้าขึ้นทัดได้ จอสามารถขนขึ้นไปวางได้ แต่ติดตั้งยังบ่ทันได้ ถ้าติดตั้ง ติดตั้งแต่ฐานน้อยเดียว ฐานเหล็กกับได้จากแถวหนึ่งขึ้นเป็นนั่นไว้ แต่ขึ้นเต็มบ่ได้ ถ้าลมมันเซาอีหลี ขึ้นได้ ขึ้นได้ บ่าย 3 ขึ้นเลย แต่ถ้ามันยังบ่เซา ขึ้นบ่ได้ แต่ก็คิดว่าถ้ามันเกิดอะหยังขึ้นแท้ๆ นี่ เรื่องจอ โอ้ จอเฮาสำคัญเด้เนาะ มันแทนฉากแทนหยังทุกอย่างเนาะ หนักเลยเนาะ แต่พี่น้องเพิ่นก็สิบ่เข้าใจแหน่จักหน่อยนะบ่ เพิ่น เอ้า อัน
8,000
อันนี้เท่าใดก็ให้เพิ่นหักไปเปียง <laughs> เพิ่นลงมาอยู่ มันยากอีหลีเด้ นี่ยากกว่าเก่าแน่ว่า
นี่ก็มาเสีย เสียทั้งจอ เสียทั้งหาเงินเนาะ
ครับ เสียเวลาพร้อมพุ้นละ เสียไปเบิดซุอย่างละ เฮาก็ว่ามันเฮ็ดเต็มที่อยู่เด้ แต่มันหัก อ้ายว่ามันบ่ดีพอสำหรับลมขนาดนี้ เออ มันบ่แม่นว่าบ่ดีพอ มันบ่แข็งแฮงพอ <laughs> กับที่รับลมขนาดนี้ เต็นท์กางไว้ก็บ่กล้าเอาขึ้นครับ ย้านลมมันหอบ พุ้นล่ะ ลมข้างเทิงแฮงหลาย อะ ตั้งไฮดรอลิกลงแล้วรถโยกอยู่บ่ ความรู้สึกอยู่ข้างในอะ แต่รถอ้ายจอดนี่ อยู่จั่งซี้เลยเด้ ดึงดึงดึง อันนี้แน่นแล้วแม่นบ่
ครับผม
เอา ตื่มกัน โอ้ย ดังไฟเฮ็ดหยัง ดังไฟ หนาวๆ ว่าสิมาเอามาอุ่น เนื้อมาอุ่นแน่ซั่นน่ะ เอา ถังผ้าไอ้หนุ่ย วางไว้ได้ซื่อแต่จ้อย รอลมเงียบพุ้นล่ะ มันเปิดฝาบ่ได้ละ เปิดตีลังกาเลย ครับ พอลมพัดปิวถังมาก็สิว่าเฮาลักถังอีกเด้บัดนี้เนี่ย <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ย ถังผู้ใดเนาะ โอ้ย ถังตั้งไว้นั่นคือปิวมาพี้ได้อีกอะ มีพยานนะนี่ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ